สี สีสิทธิภาพรบวรดีเลกอเนกเตโส เวสสุวรรณโนชัยมังคละมหาสิริมังคะเล สาเทพพร้อมอาคมเป็นบรมกุมพันกาเฝ้าอยู่ทากังบอน เขาอยู่คนทอนอีสานราชธานีเป็นเขาเน่าอยู่ทิศอุดร ค่อนควงควงเขตเมืองสวรรค์สันฟ้า จาตุมหาราชิกาบอนทิพพร้อม เป็นองค์จอมเท้าจัตุโลกบาลทั้งสี่อันมีท้าวเวสสุวรรณเป็นใจเขา ผู้ข่าวายย่อใส่เกาหลี
ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมโตโสกิตาตมนามาทานอโตเรวะ โลกตาโมพุทธา นามาปะทะมะกะสะจามาอุณาเจนิเต ม ตังกายพุทโธเอกตาลังกายรูปสุญญาเกตุรายารัตนังมณีตังนโนสมาตาติตถาคเตนะอิมังปิโม รัตนังปณิ ภา โตเมปันเตสังโฆสัพเพเตโกสโรปานิจจสังขโรปานิจจเทวาโรปานิจจวัตถุมังคลานิจจปริตานุภาเวนะมหิทิกา จาเทโรภะคะวะปะริสุทธาสราติเกหิธัมเม ปาริสุทธาเทขานัสสะปะทาหิอัปปะปาติสังฆัสสะปะสังฆังสังโฆ อนุโมทา ตุเอ ทายันติ ต่อไปนี้จะได้ทำการดับเทียนชัยขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณพ่อเจ้าคุณพระราชธีระสุนทรหลวงพ่อสุนทรแห่งวัดท่าพระนเรศพจังหวัดนครสวรรค์โปรดได้เมตตาอธิษฐานจิตดับเทียนชัยขอกราบอาราธนาครับ นาทิเมสรณังอัญญโม เม สรณัง วรัง เอเตนะ สัจจวัชเชนะ โหตุ เต ชยมังคะลัง นัตถิเม สรณัง อัญญัง ธัมโม เม สรณัง วรัง เอเตนะ สัจจวัชเชนะ โหตุ เต โส ปะโมทะติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปะภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขะโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรัหมะจาริสุ ปะทักขิณัง กายะกัมมัง วาจากัมมัง สุมังคะลาโร อิติตัง หลังจากประพรมน้ำพระพุทธมนต์เสร็จแล้วก็ขอกราบอาราธนา
สีมั่นเมืองสวรรค์คุ้มควง ข้าจักย่อมาลาดวงอันประเสริฐ